เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะ อยู่กับผม Rabbit อีกนะฮะ <laughs> น้องน้องน้องดุกดิก <laughs> ตอนนี้มาอยู่กับคลิปรีวิวตัวละครน้อง KLEE นะผม ซึ่งหลายช่องก็คงลงไปแล้วแหละฮะ แต่ว่าผมช่องผมยังไม่ได้ทำไงก็เลยขอลองขอทำบ้างดีกว่านะฮะ เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดีกว่าว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลนะ ซึ่งข้อมูลที่ผมรู้ก็ไม่มีอะไรมาก คือผมก็ก๊อปคอนเทนต์เขาไปทั่วนะฮะ ก๊อป artifact ไปทั่วนะครับผม คือผมยังไม่รู้ว่าอะไรขนาดนั้น แต่ผมจะมาให้ดูตอนนี้ว่าน้อง KLEE ผมเป็นยังไงบ้างนะ ก็รีวิวน้อง KLEE ตอนนี้ก็ น้อง KLEE ผมอยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบนะครับผมนะค่าพลังชีวิตสูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับผม ส่วนค่าพลังโจมตีก็อยู่ หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็เห็นเห็นเขาบอกกันว่านะ ว่า skill ของน้องเนี่ย หรือการโจมตีของน้องเนี่ย ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะครับผม ก็ถ้าโจมตียิ่งเยอะก็น้องยิ่งแรงมั้งประมาณนั้น ส่วน artifact ที่ผมใส่นะฮะก็จะเป็น artifact ของ Crimson นะครับผม Crimson สองเซตนะฮะก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกเซตนึงจะเป็นเซตโนเบตนะฮะจะความเสียหายของ skill ธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนแรกผมคิดว่า เซตโนเบตเนี่ยจะเป็นกด E กด E กด skill กด E ฮะ จะแรงขึ้นนะฮะแต่ว่าป่าเลยอันนี้คือกด Q นะก็เลย ผมก็เลยใช้ ไหนๆก็ใช้นะก็เปิดคอยคอยน้อยไอ้คอยน้องนะฮะกด ulti แล้วแรงนะยิงแรงขึ้นก็โอเคนะครับผม ซึ่ง ที่ผมใส่บ้างก็แน่นอนนะครับว่า ดอกไม้นี่มันล็อกอยู่แล้วว่าพลังชีวิตนะฮะ ออฟลองสวยมากนะออฟลองสวยมากเลย นะ ส่วน อ่าขนนกก็จะเป็นพลังโจมตีมันก็ล็อกอยู่แล้วนะครับผม นะออฟลองก็อกก็สวยอยู่นะ ก็สวยอยู่ก็สวยอยู่ ส่วนอ่านาฬิกานี่ผมใส่เป็น เซตแยกนะไม่มีเซตใส่นะครับผมจริงๆผมกะจะใส่นาฬิกาเออพวกนี้แหละแต่ว่า มันไอเซตโนเบสอะแต่ว่ามันไม่มีพลังโจมตีเลยผมเลยใส่นี้ไปก่อนนะฮะยังไม่บวกยังไม่บวกเต็มนะเผื่อมันจะมีนี้ออกมา ดีกว่านะฮะ ส่วน อ่าส่วนอ่าถ้วยนั่นเองนะก็ ผมพยายามที่พยายามที่จะหาโบนัสความเสียหายธาตุไฟแต่มันไม่เจอเลยนะฮะผมลงมามากแล้วผมลงมามากแล้วเนี่ยมันไม่ออกเลยฮะมีโบนัสความเสียหายลมโจมตีโจมตีโจมตีนะฮะความชำนาญธาตุ พลังชีวิตพลังชีวิตเนี่ย ออกแบบออกมั่วซั่วมากครับส่วนอันนี้ก็เป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ พลังชีวิตมัน คือมันผมเหนื่อยการหาเลยขอขอหยุดไปก่อนนะฮะก็เลยกลายเป็นเซต เป็นถ้วยโจมตีแทนนะฮะ ก็ยังไม่ตีบวกนะเผื่อแบบลงแล้วหาได้ ส่วนมงกุฎนี่ผมเป็นพลังโจมตีนะฮะ อัตราคีก็เป็น สามจุดเก้า โจมตีก็ สี่ สี่จุดเก้า สี่สิบเก้า นะฮะ จริงๆควร ควรใส่อัตราคีดีกว่านะ ผม ผมมองว่าเป็นอัตราคีดีกว่า แต่ว่าคือผมจะเอาให้มันมา combo combo คู่กับเนี่ย combo ธาตุกันนะ จริงๆนาฬิกาผมก็มีแต่ว่ามันไม่ ออฟมันไม่สวยเท่าไหร่อะ มันเป็นพลัง ถ้าเป็น ถ้าเป็นโจมตีนี่คือผมเอา เอาใส่แล้ว ใส่แทนแล้วนะ แต่คือไม่สวยฮะ ถ้าถามว่าแบบ แบบ แบบม่วงก็ไม่มี ก็เลยยังหาเซตยังไม่ค่อยได้ เซตยังไม่สุดเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องไปหานอกรอบไปดี ตอนนี้เรซินหมดนะ หมด หมดแบบหมดจริงๆเลยนะ ก็ตอนนี้น้องก็สำหรับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็อยากแค่อยากได้ผลความเสียหายไฟแค่นั้นแหละ คือมันไม่มาเลยครับท่านผู้ชม ไม่มาเลย โอ้โห แบบแย่มาก ถ้ามาคือผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ น้อง KLEE นี่มันกลุ่มดาวหนึ่งนะ ก็จะเมื่อเปิดกลุ่มดาวหนึ่งนะ เมื่อโจมตีและใช้ skill นะ จะ จะมีโอกาสเรียกประกายไฟเพื่อระดมโจมตีใส่ศัตรูนะฮะ สร้างความเสียหายเทียบเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของความเสียหายของ Spark นะผม ก็คือ skill ของน้องนะฮะ จะเพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนกลุ่มดาวสองนะ กับดักของจิมมี่ จิมมี่จัมปี้นะผม จะทำให้พลังป้องกันของศัตรูนะลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา สิบ วินาทีอะ ซึ่งดีเหมือนกันนะ กลุ่มดาวเลเวลสามนะฮะ เพิ่มเลเวล skill ของจิมมี่ดัมปี้นะครับ ขึ้นระดับสามนะ ก็เพิ่มได้มากที่สุด สิบห้า ระดับเนี่ย ถือว่าแรงแรงมากอะ กลุ่มดาวสี่นี่คือผมชอบมาก คือผมอยากได้มากเลยฮะ ก็หากออกจากการต่อสู้ระหว่างช่วงเวลาต่อเนื่องของ Spark นะ ก็คือ ulti นะของน้อง จะทำให้ อ่า เกิดการระเบิดความเสียหายวงกว้างเป็น อ่า ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะ โห เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มขึ้นมาแรงมากนะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ้าน้องกด ulti แล้วน้องสับตัวไปตัวอื่นนะฮะ น้องจะทำให้เกิดระเบิด การระเบิดสร้างความเสียหายไฟวงกว้างนะ เป็น ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันดีมากนะ ส่วนกลุ่มดาวที่ห้านะฮะ เพิ่มเลเวล skill นะฮะ ของ ulti นะฮะ ขึ้น สาม ระดับนะฮะ เพิ่มได้มากสุด สิบห้า ระดับ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนกลุ่มดาวสุดท้ายนะ กลุ่มดาวที่หกนะ ภายใต้สภาวะของ ulti เนี่ย ของ ulti เรานะ จะทำการฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ตัวละครอื่นอย่างต่อเนื่อง ภายใน ยี่สิบห้า วินาที หลังจากการปล่อย หลังจากเรากด ulti นะครับผม ตัวละครทั้งหมดในทีมจะได้รับโบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งมันก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าเรามีอย่างเช่นดีลุกในทีม เพราะว่ายังไง ยังไงในทีมก็ต้องเอาไฟมาคู่อยู่แล้วนะ เพื่อการสัมผัสธาตุธาตุไฟนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถ้ามีดีลุกหรือเป็นตัวธาตุไฟอะไรมาอีกก็น่าจะแรงมากนะ ส่วนพรสวรรค์ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสาม เลเวลสาม เลเวลสองนะ ซึ่งมันไม่ผมไม่ได้อัพพรสวรรค์เลยก็ยังไม่แรงอะไรขนาดนั้นนะฮะ ส่วนอาวุธผมเป็นอาวุธ Eye of อ่า เป็นอาวุธนี้นะ ผมอ่านไม่ออก อังกฤษผมอ่านบังคับ ผมอ่านไม่ออกนะ ขออภัยด้วย ซึ่ง อ่าสุเวทนี้นะ ก็จะมี ผมตอนแรกผมไม่รู้ว่าใช้อะไรเว้ย แต่ผมก็ไปดูบาร์บ้างก็ เออ แอดออฟ อันนี้ผมขออนุญาตนะ คือแอดผมก็ดู แอดออฟ แอดออฟ เขาแนะนำว่าอาวุธนี้ก็ดีนะ ก็จะเป็นโจมตีพื้นฐาน นะฮะ กับพลังกับโจมตีนะ เพราะว่าน้อง skill ของน้องเนี่ยจะเพิ่ม จะจะแรงได้ก็พลังโจมตีนั่นเอง ตอนนี้อยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบนะ เมื่อโจมตีปกตินะฮะ และชาร์จโจมตีจะถูกเป้าหมายจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ปล่อย อ่า ออกมาสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ของพลังโจมตี โดยจะปล่อยออกมาใส่กลุ่มของศัตรูสูงสุด สี่ ครั้ง ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นให้ ได้หนึ่งครั้งในทุก สิบสอง วินาทีนะครับผม ก็ น้องตัวน้องนี่จะเหมาะเน้นชาร์จยิงมากกว่านะใช้อาวุธนี้นะครับผม แต่จริงๆอาวุธอาวุธนี่ มันก็สามารถใช้อาวุธคีคี damage ได้นะอัตราคี crit rate สิไม่ใช่ crit damage crit rate ได้นะครับผม ถ้าใครมีก็ ไปปั้นน้องเป็นสายคีก็โอเคนะ เพราะว่าตอนนี้ ถ้าเพราะว่าตอนนี้คีของผมอัตราคีนี่อยู่อันดับสิบแปดอ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความแรงคีของผมคือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ความแรงคีผมก็เยอะแล้วนะ คือถ้าจะหาคือ หาหานี่ อาวุธที่มันบวกอัตราคีอย่างอาวุธ Battle Pass นะฮะ เป็นต้นนะ ซึ่งดีมากนะ นี่จะบวกอัตราคีนะครับผม ซึ่งก็โอเคสำหรับน้องเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมา test damage กันนะ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็การสั่งพรธาตุก็รวมมานะ ก็คือเป็นพลังโจมตีก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งผมจะไปลองตีบอสน้ำแข็งกันดูนะ นั่นนะนั่น เอ้ยก่อนอื่นผมลืมฮะ ก็ผมลืมไปเลย สร้าง potion ไฟ โอเคฮะ ไป เราไปตีทัด เราไปตีบอสน้ำแข็งกันดีกว่า ซึ่งน้องนี่แรงเหมือนกันนะ ผมขนาดผมไม่ได้กิน ไม่กินน้ำยาอะไรก็แรงเหมือนกัน อันนี้คือ อาร์ติแฟกต์ ผมยังปั้นไม่สุดเท่าไหร่นะฮะ ถ้าปั้นสุดเดี๋ยวผมจะมารีวิว test damage อีกครั้งหนึ่งนะ อุ้ย ผมลืม ผมลืม คุณผู้ชม ผมลืม ผมลืม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง น้องไม่ได้กินอาหารเลยเลย ใจเย็น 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 น้องต้องกินอาหาร เดี๋ยวผมกินอาหาร อันนี้ก่อนนะกันนะ เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ สมาชิกทั้งทีมนะ อ่า สาม สาม สามร้อยยี่สิบหน่วย แล้วก็เพิ่มอัตราคีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา สามร้อย วินะครับผม ผมไม่อยากใช้นี้เท่าไหร่ เปลือง เปลืองนะ เอามาแค่รีวิวก็ ก็ ก็เอามาแค่รีวิวเฉยๆนะฮะ ไป กดใช้ไปเลย แล้วก็เพิ่มเนี่ย potion นะ เพิ่มความเสียหายไฟให้แก่สมาชิก อ่า ทีมทุกคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สามร้อย วิ จัดไปฮะ เฮ้ย ตีบ้าน มา อ๋อ หาจุดอ่อนก่อน จุดอ่อนไหนเนี่ย จุดอ่อนมัน จุดอ่อนมันไม่เปิดอะ What โอเคฮะ ผมมาเริ่มใหม่นะ เมื่อกี้จุดอ่อนของ อ่า บอสหายนะ เดี๋ยวผมไป ไปใหม่ ไปใหม่ ผมงงเลยอยู่จุดอีจุดอ่อนของบอสไม่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเปิดมา งงเลยฮะ อ่ะ ต้องเปิดอย่างงี้สิ โอเค เดี๋ยวผม เนี่ยนะ สี่พัน อู้ สามพัน สามพัน ซื้อแรงมากนะ อันนี้คือผมปั้นไม่สุดนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อน อ้า น้องบางมาก สับมาอีก แล้วก็ ปึ๊บ สี่พันสองนะ ผมเห็นบางคนไม่ต้องใส่ ไม่ต้องกินน้ำยา กินอาหารก็แรงขึ้นได้ ยังงงกันเลย ปึ้ม ปึ้ม โอ้ยน้องตาย ปึ้ม โอเค โอ้โห น้องตาย คือเวอร์ห้าบอสมันโหดมาก ซึ่งบอสโหดมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ น้อง KLEE นะ เป็นยังไงบ้าง ชอบไหม คือผมชอบที่น้องน่ารักก็เลยเป็นปั้นเป็นตัว main ผมเลยแล้วกันนะ ซึ่ง อาร์ติแฟกต์ ผมยังอาจจะปั้นไม่สุด เดี๋ยวผมจะไปหามาใหม่นะ อันนี้คือผมมารีวิวน้องเฉยๆ นะผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe ผมไว้นะ ไว้ต่อเจอกันต่อไปคลิปหน้า คลิปหน้าเป็นอะไร บ๊ายบายครับผม